คู่เอกของศึก Money in the Bank ปี 2021 การชิงแชมป์ Universal Roman Reigns ป้องกันแชมป์กับ Edge Edge ต่อสู้เพื่อสิทธิ์ที่เขาควรจะได้ การกลับมาทวงแชมป์ที่เขาไม่เคยเสียมันไปเมื่อ 10 ปีก่อน ส่วนโรมันเรนต่อสู้เพื่อให้คนยอมรับในตัวเขา ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างเต็มที่ก่อนที่ในตอนสุดท้ายจากการช่วยเหลือของเซธ โรลลินส์ทำให้โรมันเรนรักษาแชมป์เอาไว้ได้ และนั่นทำให้โรมันเรนไม่เหลือคู่ต่อสู้อีกต่อไป และเขาหยิบไมค์ขึ้นมาพูดหลังจากชัยชนะของเขาเหนือนักมวยปล้ำระดับหอเกียรติยศอย่างเอจว่า จอห์น ซีน่าออกมาไม่พูดอะไร และทำเมินใส่โรมันเรนส์แน่นอนว่ามันทำเอาหัวหน้าเผ่าหน้าเจื่อนไปเลยครับ ก่อนที่รายการ Money the Bank จะจบลงแบบนั้น ทิ้งปมเอาไว้ก่อนรายการใหญ่ครั้งหน้า หลังจบโชว์ครับ ในส่วนที่โดนตัดไป John Cena ได้พูดคุยอะไรเล็กๆ น้อยๆ กับแฟนๆ ในสนาม เขาบอกว่ามันแปลกดีนะครับ ปกติพวกคุณจะบอกเสมอว่าผมห่วย ผมชินกับแบบนั้นมากกว่านะ แต่มันรู้สึกดีโคตรๆเลย ดูป้ายสิ ป้ายนั้นนะบอกว่าถ้า John Cena มา เขาจะเชียร์นะ นี่มันโลกกลับตาลปัตรอะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น คืนนี้ผมอยากจะออกมาที่นี่ บอกให้กับโรมันเรนส์รับรู้ว่าผมกลับมาแล้ว และบอกกับทุกคนเช่นเดียวกัน ผมสัญญาเลยว่ามันไม่ใช่แค่คืนเดียว แต่มันคือคืนแรกเท่านั้น ขอบคุณนักมวยปล้ำทุกคนที่ใช้ร่างกายเพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือผมคิดถึงคุณทุกคน ผมคิดถึงพวกคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันสุดพิเศษ คืนนี้มันสุดๆไปเลย แน่นอนว่าในอนาคตอันใกล้ เราจะได้เห็น John Cena และโรมันเรนส์ได้เจอกันครับ ก็คงจะศึกซัมเมอร์สแลมศึกหน้านั่นแหละ แต่แน่นอนว่าที่ไวกว่าก็คือ WWE Shop ครับ พร้อมขายเสื้อแล้วนะ ใครติ่งพี่จอนไปจับจองกันได้เลยนะจ๊ะ และนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ คิดเห็นอย่างไรกับการกลับมาของจอห์นซีน่าคอมเมนต์ลงมาได้ด้านล่างเลยนะครับ คลิปนี้ผมโดโมและช่องเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ